สวัสดีครับ ก็มาต่อที่มุมมองทางเทคนิคนะครับ ก็ภาพ SET Index เนี่ยมันก็ยังเป็นลักษณะของ sideway อยู่แหละนะครับ ก็ที่เราเล่าให้ฟังเมื่อวานที่ผม คุยไปใน Technical Talk เนี่ยนะครับว่า หุ้นที่ทำ New High เนี่ยโอเคมันยังเยอะกว่า New Low อยู่ แต่ว่าตัวของราคาเนี่ยมันตอนวันก่อนหน้ามันต่ำกว่า 1280 นะครับ มันก็เลยมีความขัดแย้งกันอยู่ แต่ตอนนี้นะครับภาพมันก็ดูเป็น sideway แหละแต่ก็มีโอกาสจะเป็น sideway up มากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าตัวของ SET Index เนี่ยเมื่อวานเนี่ยขึ้นมาทดสอบแนวต้านเดิมอีกละประมาณ 1290 แต่ก็ยังไม่ผ่านนะยังไม่ผ่าน ส่วนตัวของ ภาพ breadth เป็นยังไงนะครับคือเมื่อวานเนี่ยหุ้นที่ทำ new high เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้เพิ่มเยอะหรอกนะประมาณสัก 12-13% เนี่ยขึ้นมา 14% นะครับแต่ประเด็นคือ new low เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ new low ก็เพิ่มมาจากประมาณ 11เนี่ยมา 12% นะครับมันก็เลยเป็นกึ่งของ sideway นะครับแต่ก็น้ำหนักเนี่ยอาจจะเทมาทาง sideway up มากกว่านะครับวันนี้ก็รอลุ้นกันนะครับคือเมื่อวานเนี่ยมันอาจจะมาจากโซนล่างนะครับแล้วเวลาปรับตัวขึ้นไปด้านบนเนี่ยมันก็เลยแบบแรงหนุนไม่พอนะครับคือเมื่อวานวันศุกร์ปิดตรงนี้นะครับเมื่อวานนี้ขึ้นมาเปิดตรงนี้มันก็เลยแบบแรงหนุนยังไม่พอว่ามาถึงก็เปิดกระโดดเลยก็ไปไม่ไหวนะครับแต่เมื่อวานเนี่ยสามารถปิดที่กรอบบนได้ดังนั้นการปิดกรอบบนได้เนี่ยถ้าเกิดมันสามารถทะลุได้ต่อนะครับเราก็คิดว่ามีโอกาสจะเร่งตัวขึ้นมาแถวใกล้ๆตรง 1,300 จุดเหมือนกันสำหรับตัวของ SET Index นะครับ คือ SET Index เนี่ยเราจะเห็นว่าภาพเนี่ยดูเป็น sideway นะครับแต่ถ้าเกิดเราดู SET 50 Index Future เนี่ยตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นตัวของ Series Z เต็มตัวละนะครับเมื่อวานตัว Series U ก็หมดอายุแล้วนะครับซึ่งตัวที่เรา long ไว้ก็เป็นตัวของ Series Z นี่แหละนะครับเรา long ไว้แถวนี้นะครับแถวช่วงนี้เลย SMA 200เนี่ยที่ลงมาเนี่ยแถววัน821นะครับก็โดนพาลงไปนะตอนนี้ก็กำไรอยู่นิดหน่อยนะตอนนี้มัน825กำไรมาสัก4จุด แต่ว่าก็ยังไม่ถึงจุด take profit นะจุด take profit เรามองตรงนี้นะประมาณใกล้ๆตรง831ที่เป็นกรอบบนของ uptrend channel นะครับส่วนวันนี้เราต้องเลื่อน stop loss แล้วแหละนะครับคือก่อนหน้านี้เราจะใช้ stop loss เนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับแถวประมาณช่วง815นะครับแต่เมื่อราคาเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มทำเป็นกรอบ sideway up แล้วนะครับผมคิดว่าก็เลื่อน stop loss ขึ้นมาได้นะครับ stop loss ตอนนี้เราขึ้นมาแถวประมาณช่วง817สำหรับ Set 50 Future นะครับก็คิดว่าสัปดาห์นี้แหละนะครับคิดว่าน่า จะได้เห็นผลลัพธ์แล้วแหละว่าจะขึ้นไปชนแนวต้านหรือว่าจะลงมาหลุดตัว stop loss สำหรับตัวของ Future นะครับ คุย option นิดนึงนะครับคือนานๆทีเราจะมีจังหวะให้คุยเรื่องของ option กันนะครับ ตอนไตรมาสที่แล้วเนี่ยนะครับมันจะมีจังหวะหนึ่งที่เราคิดว่าน่า bet นะครับที่ผมบอกว่าน่า bet ตัวของ call option S50U25 นะครับ แล้วก็ C825 นะครับก็คือหมดอายุไปละเมื่อวานนี้นะครับ Call strike ที่ 825 นะครับที่ตอนนั้นที่ผมบอกว่ามันน่า bet เนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าค่าพรีเมียมเนี่ยมันต่ำมากนะครับก็แถวประมาณเนี้ยนะครับประมาณ 5 จุดหรือ 4 จุดแค่นั้นเองนะครับค่าพรีเมียมมัน 5 จุดหรือ 4 จุดแค่นั้นเองถ้าเกิดเราเปิด long call ตอนนั้นเนี่ยนะครับคือถ้าเสียเนี่ยมันก็เสียแค่นั้นแหละนะครับแต่ถ้าเกิดดัชนีมันมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสจะได้เยอะก็ถือว่าค่อนข้างจะ success เลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเมื่อวานเนี่ย final settlement ไปที่ประมาณ 836.67 นะครับคิดง่ายๆนะครับมันปิดที่ 836 นะครับ strike price ในการ call ของเราก็คือช่วง 825 นะครับก็จับลบกันเนี่ยก็มา 11 จุดนะครับก็ 11 จุดต้นทุนเราเนี่ยแค่มา 4-5 จุดก็แปลว่าตัว call option เนี่ยก็กำไรหลัก 100% นะครับในตัวของ Set 50 option นะครับก็จริงถ้ามันมีจังหวะก็คิดว่าอยากจะเน้นตัวของ option ให้มันมากขึ้นถ้ามันมีจังหวะนะแต่ option เนี่ยอย่าไปหวังว่ามันจะเล่นได้ทุกวันนะคือมันต้องมีจังหวะที่มันพอดีจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างตัวปกติเนี่ยพวก option เนี่ยมันก็มักจะตั้งราคาขายที่แพงนะครับแต่ตอนนั้นที่เราให้เปิด long เนี่ยเราเห็นว่าราคาขายเนี่ยมันถูกนะครับเวลาดูว่าถูกแพงเนี่ยดู imply volatility นะครับว่า imply vol มันเท่าไหร่ตอนนั้น imply vol มันต่ำกว่า10นะครับต่ำกว่า 10% เนี่ยมันถูกอยู่แล้วนะครับปกติพวก imply vol มันก็ควรจะเป็นเลข2หลักซะมากกว่านะครับก็ถือว่า option ก็จบไปด้วยดีนะครับก็กำไรมากกว่า 100% นะครับ ส่วนตัวของราคาทองคำนะครับอันนี้เราผิดพลาดนะครับเพราะว่าตอนราคาทองคำเนี่ยที่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ย นะครับที่เราคุยกันว่า ตอนนี้มันเข้าสู่ phase ของ FOMO แล้วนะครับผมอาจจะ underestimate เกินไปคือเวลามันเข้าสู่ phase ของ FOMO เนี่ยมันก็ทายยากแหละว่าจุด top มันอยู่ตรงไหนนะครับเราก็เลยรอจังหวะแล้วเราก็รอจังหวะอยู่ว่าโอเคถ้าเกิด candle กลับตัวเนี่ยเราก็จะมาแนะนำฝั่ง short นะครับซึ่งมันเกิด candle กลับตัววันที่24นะครับ คือตอนนั้นที่เราคุยกันไปเนี่ยตอนนั้นสมมุติถ้าเราเกิดใคร short เนี่ยคือ เรา mark ไว้แถวประมาณนี้นะครับ3750เราเล่นฝั่ง short เพื่อจะสวนเทรนนะครับแต่เราคุยไปแล้วว่า stop loss เนี่ยคือ 3,800 คือถ้าผิดเนี่ยโดน50จุดแต่ถ้าเกิดถูกเนี่ยอาจจะลงมาเป็น100จุดแต่สุดท้ายเราผิดนะครับมันขึ้นไปเกิน 3,800 นะครับก็ถือว่าโดน stop loss ไปสำหรับตัวของราคาทองคำนะครับตอนนี้ราคาก็ยังเร่งตัว ขึ้นมาต่อนะครับแต่ตรงนี้ก็คงไม่แนะนำในการมาไล่ตามแล้วแหละนะครับ สำหรับตัวเมื่อวานเนี้ยนะครับที่ผมหยิบมาให้ดูเนี่ยจะเป็นสถิติของตัวของ Silver นะครับเป็นตัวของ Silver คือ Silver เนี่ยมัน RSI เนี่ยเกิน 80 นะครับเกิน 80 จริงๆมันเกินตั้งแต่วันที่ 26 ละนะครับเกินตั้งแต่วันที่ 26 ละ RSI เกิน 80 ผมก็เลยไปทำสถิติมาให้ดูที่เมื่อวานเนี่ยแปะลงใน Technical Talk นะครับว่าสถิติมันเป็นยังไงนะครับคือก่อนหน้านี้เราเคยทำสถิติทองคำให้ดูว่าเวลาทองคำ80 แล้วเป็นยังไงนะครับตอนทองคำ80 เนี่ย มันมีโอกาสจะพักระยะสั้นก่อนมากกว่านั้น prob ในการลงเนี่ยตอนนั้นมัน60นะครับ prob ในการขึ้นมัน40แต่ว่า silver เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ silver เนี่ยจะเห็นว่า prob มันดีกว่าทองคำคือ silver เนี่ย หลังจาก RSI เกิน 80 เนี่ย ขึ้น 3 นะครับลง 3 ก็คือป๊อปในการขึ้นกับลงเนี่ย 50 50 เหมือนกันเลยนะครับแต่ประเด็นก็คือว่า ถ้ามันขึ้นเนี่ยค่าเฉลี่ยในการขึ้นของ Silver มันคือ 10% ส่วนค่าเฉลี่ยในการลงมัน 4% คิดง่ายๆคือ risk reward 2 ต่อ 1นะครับคือถ้าเกิดมองเป็นการเทรดก็คือโอกาสขึ้นลงเนี่ยคือ 50 50 แต่ถ้าขึ้นเนี่ยนะครับใน 10 วันข้างหน้าอาจจะขึ้นได้ 10% ถ้าเกิดลงก็ลงได้ 4% ก็เห็นว่าตัวของ Silver สถิติเวลา RSI มัน overbought เนี่ยก็ถือว่าสถิติเนี่ยน้ำหนักเนี่ยออกไปทางเชิงบวกซะมากกว่านะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ในตัว Silver เดี๋ยวมาที่น้ำมันนะครับสำหรับราคาน้ำมันก็ สุดท้ายนะครับก็ขึ้นไปแถวเส้น200วันแล้วก็โดนขายอีกแล้วนะครับก็ถอยกลับ ลงมาใหม่สำหรับราคาน้ำมันก็ pattern ที่มันขึ้นไปคือ pattern 3เหรียญดังนั้นก็ ดูไว้ที่ low เดิมแหละนะครับห้ามหลุดต่ำกว่า 61.5 ถ้าหลุดต่ำกว่าตรงนี้คือแปลว่าภาพของน้ำมันก็เปลี่ยนมาเป็นลงแต่ตอนนี้ย่อลงมาตรงนี้เรายังมองโอเคยังมองแบบเป็นเชิงบวกได้อยู่เพราะว่าทดสอบเส้น200วันไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าถอยลงมาแล้วยังยืนได้ไม่หลุดเนี่ยอาจจะมีจังหวะ rebound กลับไปอีกรอบก็ได้นะครับแต่ก็ key สำคัญคือห้ามหลุด 61.5 สำหรับราคาน้ำมันดิบในสเมก โอเคนะครับก็เดี๋ยวไปหุ้นแนะนำเลยดีกว่านะครับจะได้มีเวลาตอบคำถามกันเมื่อวานนี้พอดีอินเทอร์เน็ตที่บริษัท error นะครับก็เลย ไม่ได้ เจอกันในรายการนะครับก็มาที่หุ้นแนะนำตัวแรกก็เป็นตัว CPALL นะครับ CPALL เราก็มีการคุยในเบื้องต้นแล้วแหละนะครับจังหวะที่มันลงมาเนี่ยว่าเราจะรอให้มันกลับมายืนเหนือเส้น 20 วันให้ได้แล้วค่อยแนะนำซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าหลุดเส้น 20 ไปเนี่ยภาพอาจจะเปลี่ยนก็ได้อาจจะเปลี่ยนมาเป็น sideway sideway down แต่ถ้าเกิดมันกลับมายืนเส้น 20 วันได้ก็คือการเปลี่ยนกลับมาเป็น sideway up นั่นเองนะครับก็แนวรับแถวประมาณนี้แหละ 48 นะครับส่วนเป้าหมายเนี่ยก็แถวเส้น 200 วันที่ 50 บาท stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 47 สำหรับ CPALL ตัวถัดมาก็เป็นตัวของ BTS นะตัวนี้ก็เหมาะคนที่รับความเสี่ยงได้สูงแหละนะครับเพราะว่า มันเป็นแนวโน้มที่อ่อนกว่าตลาดนะครับคือตลาดมัน sideway กึ่ง sideway up แต่ว่าตัวของ BTS เนี่ยมันเป็น sideway down นะครับแต่มันก็ลงมาที่กรอบล่างไปแล้วนะครับแถวประมาณ 3 บาทต้นๆเนี่ยมันคือกรอบล่างไปแล้วแล้วก็ตัวของ RSI เนี่ยเกิด bullish divergence ขึ้นมาแล้วเมื่อวานนี้ก็เริ่มมีแรงซื้อนะครับเราก็เลยคิดว่ายังเก็งกำไรได้สำหรับ BTS แนวรับ 3.14 stop loss ถ้าต่ำกว่า 3.02 นะเป้าหมายคือ 3.32 แล้วก็ 3.44 สำหรับตัวของ BTS นะครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของ Land and House นะครับสำหรับ Land and House จะเป็นการเล่นการเกิด Golden Cross แหละนะครับก็คือเรื่องของเส้น 20 กับเส้น 200 ที่มันเข้ามาหากันแล้วก็กำลังจะตัดขึ้นนะครับคือสังเกตนะช่วงนี้ก็เห็น pattern แบบนี้บ่อยคือตอนที่ทะลุผ่านเส้น 200 แล้วเส้น 20 ตามไม่ทันก็ถอยกลับมาก่อนนะครับเพื่อให้เส้น 20 ตามทันแล้วมาเกิด Golden Cross นะครับก็เลยเป็นจุดในการเข้าซื้อเก็งกำไร แนวรับ 4.28 Stop Loss ถ้าต่ำกว่า 4.2 นะเป้าหมายคือ 4.5 แล้วก็ 4.6 สำหรับตัวของ Land and House นะครับ สำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับก็ pattern คล้ายๆกันคือตัว IRCP นะครับตัวนี้ก็ขึ้นมาแถวเส้น200เหมือนกันรอบแรกก็ไม่ผ่านนะครับเพราะเส้น20ยังไม่ตัดขึ้นตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ตัดขึ้นหรอกแต่มันใกล้มากแล้วนะครับคือขาดอีกนิดเดียวเองถ้าเกิดขึ้นไปอีกหน่อยนึงเนี่ยก็น่าจะตัดขึ้นได้ก็เป็นจังหวะในการเก็งกำไรสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงนะครับแนวรับ 0.41 stop loss ถ้าต่ำกว่า 0.37 เป้าหมายคือ 0.49 แล้วก็ 0.55 สำหรับ IRCP นะครับ ส่วนตัวถัดมาเป็นตัวของ SHR นะครับตัวของสิงห์โฮเทลนะครับสำหรับสิงห์โฮเทลเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีจังหวะที่ breakout และราคาเร่งตัวขึ้นไปแรงๆแถวนี้นะครับประมาณ 1.59 เนี่ยเบรกปุ๊บราคาพุ่งไปเลยนะครับแต่ไม่ถึงเส้น200หรอกเพราะว่าไอตอนจังหวะมันเบรกเนี่ยเส้น200มันก็ห่างนะครับมันก็ขึ้นไม่ถึงก็ปกติอยู่ละสุดท้ายก็ถอยกลับลงมานะครับแต่ถอยกลับลงมาเนี่ยแนวที่มันเป็นจุด breakout เนี่ยมันถอยลงมาแล้วมันไม่หลุดนะครับอย่างนี้เราก็ต้องมองย่อเพื่อขึ้นไปต่อนะครับเพราะว่าเป้าหมายหลักตอนนี้ตัวที่ยังไม่ถึงเส้น200เนี่ยเราก็ให้เส้น200เนี่ยเป็นเป้าหมายหลักไว้นะครับเป้าหมายหลักคือ 1.8 นะครับแต่ถ้าเกิดยังไม่ถึงเนี่ยก็ประมาณ 1.72 เป็นแนวต้านระหว่างทาง ส่วนแนวรับคือ 1.62 แล้วก็ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 1.58 สำหรับสิงห์โฮเทลนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของSmart Concrete นะครับสำหรับตัว Smart Concrete เนี่ยเราก็มองทิศทางเป็น Sideway up แหละเพราะว่าเราสามารถตีเป็น Up Trend Channel ได้นะครับตอนนี้ก็พยายามฟื้นจากโซนต่ำรอบแรกเนี่ยก็ไม่ถึงเส้น200นะเพราะมันห่างนะแต่ตอนนี้ย่อมาใหม่แล้วมายืนได้ที่กรอบล่างของ Up Trend Channel เนี่ย เราก็ยังมอง Sideway up ได้ต่อนะ Candle ก็เกิดการกลับตัวนะเป้าหมายเนี่ย เดี๋ยวผมคิดว่าเส้น200กับกรอบบนเนี่ยน่าจะมาชนกันสักประมาณเนี่ย 0.63 เนี่ยลองนึกภาพว่าถ้ามันค่อยๆขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวกรอบตรงนี้จะขึ้นไปเส้น200จะลงมานะครับน่าชนกันสัก 0.63 ก็เลยให้ตรงนั้นเนี่ยเป็นแนวต้านนะครับส่วนแนวรับก็ 0.54 stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 0.50 สำหรับตัวของ Smart นะครับ โอเคนะครับนี่ก็ครบสำหรับหุ้นแนะนำทั้งหมดละนะครับเดี๋ยววันนี้เรามา ดูตัวคำถามกันต่อนะครับ สำหรับตัวแรกคือ F Smart นะครับสำหรับ F Smart เนี่ยก็เกิด bearish divergence แหละนะครับเพราะว่าราคาก็ถือว่าเร่งตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับก็เลยเกิด bearish divergence ในรอบล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้เปิดโดดแล้วก็โดนขายนะครับก็เลยคิดว่าอาจจะเห็นการย่อตัวลงมาบ้างแหละนะครับเพราะราคาเนี่ยเร่งตัวขึ้นไปค่อนข้างจะชันนะครับ คือ เส้น up trend เนี่ยผมไม่ค่อยอยากตีอย่างนี้เท่าไหร่เพราะว่ามัน slope มันเยอะเกินไปคืออะไรที่มันเป็น slope เกิน45 องศาเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับคือเราอาจจะไม่ใช้ตัวของ slope เนี่ยเป็นแนวรับนะครับเราอาจจะต้องใช้ ตัวของ ตัวเนี้ยนะครับคือผมคิดว่าเวลาจะเล่นเนี่ยตัวเนี้ยจุดที่มันเห็นชัดสุดเนี่ยคือ stop นะครับเพราะว่าถ้าหุ้นมันเป็นขาขึ้นเนี่ยเราก็จะใช้ low ล่าสุดอย่างเงี้ยเป็น stop ก็คือสมมุติเราเห็นว่า stop loss คือ 8.4 สมมุติเรามองว่าแนวต้านคือ 10 บาท เวลาเราจะเล่นตัวที่มันเป็นขาขึ้นอย่างเงี้ยเราก็จะประเมิน risk reward ว่า เอ๊ะให้มันอยู่แถวไหนแล้วข้างบนเนี่ยมันเยอะกว่าข้างล่างนะครับสมมติ stop มัน 8.4 อย่างเงี้ยสมมุติเรารอซื้อ 9 บาทอย่างเงี้ย9 บาทแล้วเอา 10 บาทก็คือด้านบน 1 บาทแต่ถ้าผิดเนี่ยก็ต่ำกว่า 8.4 ก็ stop อย่างเงี้ยนะครับเนี้ยก็โอเคนะครับเราคิดว่าควรจะรับตอนที่มันอยู่ใกล้ๆตรง 9 บาทซะมากกว่าสำหรับตัวของ F Smart นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ AVGO 80 นะครับตัว Broadcom นะครับตอนนี้นะครับราคามันก็เริ่มที่จะ ถอย ลงมานะครับเริ่มถอยลงมาตรงนี้มันก็เป็นจุดก้ำกึ่งแหละนะครับจะเห็นว่าตัวนี้จะเล่นกับเส้น 20 วันเนี่ยบ่อยมาก คือช่วงแรกๆเนี่ยเล่นง่ายจะเห็นว่าช่วงเดือน 6 เนี่ยคือแตะแล้วก็ไม่หลุด เดือน 7 ก็แตะแล้วไม่หลุดนะครับส่วนเดือน 8 เริ่มจะเล่นยากขึ้นละคือมีจังหวะแบบหลุดแล้วกลับไปยืนได้หลุดแล้วกลับไปยืนได้นะครับตอนนี้ต้องเห็นว่ามันหลุดนะครับดังนั้นผมคิดว่ามันไม่ใช่ช่วงที่เล่นง่ายเหมือนตรงนี้นะครับตรงนี้มันหลุดอยู่เราก็รอไปก่อนแล้วก็รอจนกว่ามันจะกลับมายืนเหนือเส้น 20 ให้ได้แบบแข็งๆก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับดังนั้นควรซื้อเมื่อมันกลับมายืนเหนือ 2.2 มากกว่าสำหรับตัวของ AVGO 80 นะครับ ตัวถัดมาเป็น OSP นะ OSP ก็ถือว่าจังหวะล่วงก็ล่วงลงมาแรงเหมือนกันแต่ก็ไม่หลุดเส้น 200 ดังนั้นเส้น 200 ก็คือแนวรับหลักนั่นเองประมาณ 17 บาทคือแนวรับนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยประมาณ 18.3 แล้วก็ประมาณ 18.8 สำหรับตัวของ OSP นะครับ ส่วน CK นะครับเป็นหุ้นแนะนำของเราเมื่อวานนี้นะครับเราคิดว่าแถวเส้น 200 เนี่ยคือคีย์ของแนวรับหลักนะครับก็ยังถือว่ารับได้แต่ถ้าเกิดสุดท้ายหลุดเส้น 200 ต่ำกว่า 15 บาทก็ต้อง stop loss สำหรับตัวของ CK นะครับ ส่วนตัวของ BEM นะครับ BEM ผมว่าเล่นได้แล้วแหละนะครับเพราะว่า BEM ก็กลับมายืนเหนือแนวรับได้แล้วนะครับคือแตะแนวรับปุ๊บมี candle กลับตัวสมมุติเราซื้อ 5.2 เนี่ย stop 5 บาทนะครับก็ผิดทางก็โดน 4 ช่องแต่ถ้าเกิดถูกเนี่ยนะครับอาจจะได้แถวมัน 5.6 อย่างเงี้ยผมคิดว่า BEM ก็เล่นได้นะครับถ้ามีอยู่แล้วก็สามารถถือได้นะครับ มาที่ตัวของ เสี่ยวมี่ 80 นะครับ เสี่ยวมี่เนี่ยหลังๆก็เริ่มที่จะ ภาพดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือตัวของเสี่ยวมี่อย่างรอบล่าสุดเนี่ยขึ้นไปมันก็ไม่ขึ้นไปทำ high ใหม่ละนะครับแล้วก็แบบแอบทำ high ใหม่ที่ต่ำลงนิดนึงด้วยนะครับ นี่คือภาพใหญ่แต่ถ้าเกิดเราดูภาพสั้นเนี่ยภาพสั้นเราดูจากเส้น SMA 20 หรือเส้น up trend เนี่ยจะเห็นว่าตัวของ Xiaomi เนี่ยเมื่อวานหลุด up trend ลงมาดังนั้นเวลามันหลุด up trend ลงมาเนี่ยนะครับผมคิดว่าอาจจะต้องยอม stop ก่อนแหละนะครับหรือถ้าจะลุ้นก็ลุ้นได้อีกวันหนึ่งว่าวันนี้ต้องรีบกลับไปยืน up trend ให้เร็วเพื่อให้มันในการหลุดเนี่ยมันเป็น false break นะครับดังนั้นผมคิดว่าแถวเนี้ยควรต้องรอ stop loss มากกว่าถ้าจะลุ้นก็ลุ้นได้แค่วัน2วันถ้าเกิดกลับมายืนไม่ได้ก็ต้องถอยออกมาก่อนสำหรับตัวของ Xiaomi 80 นะครับ ส่วน WHA ตอนนี้ก็เล่นอะไรไม่ได้นะครับคือก่อนหน้านี้ที่เรายังพอให้เล่น WHA ได้บ้างเพราะมันไม่หลุดเส้น20แต่ตอนนี้มันหลุดเส้น20มาละเราก็ต้องรอให้มันกลับมายืนเหนือเส้น20ให้ได้ก่อนสำหรับ WHA นะครับ ส่วนปตท.สผ.นะครับอันนี้ก็เป็น pattern สามเหลี่ยมนะครับก็เราน่าจะคุยกันตอนที่คอมเมนต์ให้ใน Technical Talk นะว่า น้ำมันตัวปตท.สผ.เนี่ยกำลังเบรกพอดี 116.5 นะผมจำราคาได้เลยแถวนี้นะครับ สมมุติถ้า จุดซื้อเนี่ยก็คงแถวนี้แหละนะ 116.5 ถ้ามีอยู่แล้วก็ถือต่อนะครับยกเว้นจะลงมาต่ำกว่า 116.5 คือแปลว่าตอนนี้เนี่ยเต็มที่คือเท่าทุนนะครับถ้าเกิด เป็นไปตามแผนก็รอจังหวะในการทำกำไรเวลาขึ้นไปแถว 121.5 ถึง 122.5 นะครับราคาตรงนี้อาจจะไม่ค่อยน่าเข้าเท่าไหร่สำหรับปตท.สผ.ส่วนตัวของ Pro N นะครับ Pro N ก็ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นนะครับคือก่อนหน้าเนี่ยตอนนี้มันลงมาเส้น 20 อย่างเงี้ยมันก็เล่นได้แหละแต่ตอนนี้มันหลุดเส้น 20 แล้วกลับมายืนก็ยังยืนไม่ได้ก็รอนะครับ คือตอนนี้จะเห็นว่าเส้น 20 ก็จะเป็นคีย์สำคัญแต่ว่าเล่นยากขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยคือเส้น 20 เนี่ยถอยมาก็ซื้อเนี่ยโอกาสได้กำไรผมว่าเกิน 6-70% ละแต่ช่วงเนี้ยนะครับเส้น 20 อาจจะมีจังหวะแบบดึงหลุดไปบ้างก็ต้องรอดูว่าหลุดแล้วยืนได้หรือเปล่าแล้วหลุดแล้วยืนได้ก็ยังเล่นได้แต่ถ้าหลุดแล้วยืนไม่ได้ก็ต้องรอนะครับ ส่วนตัวของ HANA นะครับก็หลุดลงมาแรงเหมือนกันเนี่ยหลุดเส้น 20 ลงมานะครับนี่คือน่าจะหลุดชัดแหละ มันมีแกลบอยู่สุดท้ายแกลบก็ลงมาปิดนะประมาณ 23.3 แต่ถามว่า ปิดแกลบละน่าเล่นหรือเปล่าคือมันมีการหลุดเส้น 20 ลงมาเนี่ยแล้วมันลงมาปิดแกลบอย่างเงี้ยผมเลยคิดว่าอาจจะเน้นรอดูก่อนมากกว่าสำหรับตัวของ HANA นะเพราะว่าแนวโน้มค่อนข้างจะเสียเหมือนกันเพราะว่าหลุดเส้น 20 ลงมาค่อนข้างแรงเลย มาที่ตัวของลานนานะครับสำหรับลานนาก็ ตัวนี้จะเล่นกับเส้น 200 นะครับคือเราก็ต้องรอดูแหละว่าจะเกิดGolden Cross หรือเปล่ารอบที่แล้วการเกิด Golden Cross ของตัวลานนาเนี่ยมันก็หนุนให้ตัวลานนาเนี่ยวิ่งขึ้นไปปิดแกลบนะครับตอนนี้เราก็รอใหม่ว่าถ้าเกิด Golden Cross ขึ้นมาเนี่ยเราจะมองเป้าหมายไปแถว High เดิมที่ 16.9 ตอนนี้คือรอ Golden Cross สำหรับตัวของลานนานะครับ ส่วน BLA ทุน 18.4 นะครับ ขายก่อนหรือว่าถือต่อนะครับ คือ ถ้าเกิด BLA เนี่ยมีอยู่แล้วตอนเราเข้าเนี่ยสมมติเราเข้าเราคิดว่า เราเข้าเพื่อเล่นยาวเนี่ยถ้าเข้าเพื่อเล่นยาวก็ควรถือต่อเพราะว่าถ้าเข้าเพื่อเล่นยาวมันมี Golden Cross เนี่ยให้เราลุ้น แต่ถ้าเกิดเราบอกเราเข้าเพื่อเล่นสั้นนะสมมติเราเข้าเพื่อเล่นสั้นแล้วมันขึ้นไปละแล้วสุดท้าย มันถอยกลับลงมาก็ต้องออกนะมันขึ้นกับว่าไอ้จังหวะจะถือต่อไม่ถือต่อเนี่ยมันคือการเล่นสั้นหรือเล่นยาวนะครับคือถ้าเล่นสั้นเนี่ย เวียงนิดเวียงหน่อยออกปกตินะครับแต่ถ้าเล่นยาวเนี่ยเจอเวียงนิดเวียงหน่อยออกเนี่ยคงมันก็จะเป็นกลยุทธ์ที่ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับก็ขึ้นกับว่า BLA เนี่ยเล่นสั้นหรือเล่นยาวถ้าเล่นยาวก็ยังถือได้ถ้าเล่นสั้นก็ถอยออกมาดูก่อนได้เพราะว่าราคาก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ในช่วงหลังนะครับ BHA คุยไปแล้วนะครับ STGP ทุน 20 บาทนะครับผมว่าถ้าถึงก็ขายออกก่อนแหละนะครับเพราะว่า 20 บาทผมว่ามันต้องติดมาตั้งแต่ช่วงเร็วสุดคือตอนต้นปีนะครับคือถ้าเกิดเราซื้อหุ้นเนี่ยแล้วเราติดมาเป็นแบบเกือบเกือบปีเนี่ยผมว่าจุดซื้อมันไม่ดีแล้วล่ะเวลาจุดซื้อไม่ดีเนี่ยออกมาก่อนนะครับมาตั้งหลักก่อนว่า เราจะซื้อกลับไปใหม่จะเล่นกับใหม่ทีมเมื่อไหร่นะครับตอนนั้นก็ถ้าเกิดขึ้นมา 20 ก็ออกก่อนสำหรับ SCGP นะครับ ส่วน EGCO นะ EGCO ตัวนี้ก็ sideway นะครับวันนี้เราอาจจะเห็นหุ้น sideway เยอะหน่อยเพราะว่าตลาดมันก็กึ่ง sideway นะครับ จะลงมาที่108ให้รับไหมก็108 จะลึกไปหน่อยนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดลงมาใกล้ๆ110เนี่ยอาจจะเริ่มเล่นละสำหรับตัวของ EGCO นะครับ ส่วน SGC เนี่ย SGC ก็ถือว่าแนวโน้มก็ sideway up อยู่แหละนะครับเพราะว่าราคาก็เกิด Golden Cross นะครับย่อมาที่เส้น 20 แล้วก็มีแรงซื้อนะครับแต่ตอนนี้ห่างเส้น 20 ไปนิดนึงนะครับผมไปคิดว่าแนวรับเนี่ย 1.09 1.1 นะครับส่วนแนวต้านคือมอง high ที่สูงขึ้นไปนะประมาณ 1.26 ถึง 1.29 แถวนั้นสำหรับตัวของ SGC นะยังถือว่ามีโอกาสขึ้นอยู่ ส่วน Advance เนี่ยผมก็รอดูอยู่เหมือนกันนะครับ Advance ผมรอเบรกทีเดียวนะครับ pattern มันคือสามเหลี่ยมนะครับเป็น descending triangle รอเบรก295 แล้วค่อย follow buy ไป ส่วน SPRC นะครับ SPRC ก็ช่วงนี้อาจจะไม่มีอะไรให้เล่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหลุดเส้น 20 มากลับไปยืนก็ยังยืนไม่ได้ก็ยังถือว่า sideway อยู่สำหรับตัวของ SPRC นะครับ ส่วนตัวของ Pop Mart นะ Pop Mart ก็ยังอยู่ในช่วงของ sideway เหมือนกันนะครับเพราะว่า ลงมาเนี่ยแนวรับก็คือ 10 บาท ส่วนแนวต้านเนี่ยผมว่าประมาณ 12 นะครับดังนั้นตอนนี้มันแถว 11 ก็เลยดูเป็น sideway ก็รอตามแนวรับมากกว่า ส่วนลาดกรุ๊ปนะครับลาดกรุ๊ปก็ยัง sideway เหมือนกันนะครับแนวรับ 25 เนี่ยหรือว่า 25.5 ส่วนแนวต้านเนี่ยมัน 27 สำหรับตัวของลาดกรุ๊ปนะครับOSP CVO เนี่ยผมว่ามันไม่ถึงขั้นขนาดต้องสลับนะคือผมคิดว่า มันก็ตัว OSP มันก็ไม่หลุดเส้น 200 ก็ยังถือได้แหละนะครับ ตัวนี้น่าจะพิมพ์มาผิดนะครับมาที่ ASK นะครับ ASK ก็ ปรับตัวขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็ทะลุผ่านเส้น 200 มาสักระยะหนึ่งละนะครับ Golden Cross ก็เกิดมานะครับก็อาจจะต้องรอย่อแหละสำหรับตัวของ ASK นะครับแนวรับ 8.5 หรือว่ามันช่วง 8.3 นะครับรอย่อแล้วค่อยรับมากกว่า ส่วนตัวของ CRC นะครับก็ยังไม่ค่อยไปไหนนะครับคือตอนแรกเราก็ให้รับไปแถวประมาณนี้แหละใกล้ๆตรง 22 นะครับก็ให้ถ้ามีอยู่ก็ถือต่อแหละนะครับผมคิดว่ายังมีโอกาสจะ rebound มาแถว 23 ต้นๆสำหรับตัวของ CRC นะครับแนวรับเป็น 22 เหมือนเดิม ส่วน JMT นะครับ JMT ผมว่าตอนนี้รอ Golden Cross ไปเลยนะครับเพราะว่าเส้น 20 ก็วิ่งเข้ามาหาเรื่อยๆ เดี๋ยวเมื่อไหร่เกิด Golden Cross เนี่ยค่อยซื้อทีเดียวสำหรับตัวของ JMT นะครับอาจจะไม่ได้เหมาะกับการ เล่นแนวรับนะครับรอเล่นเบรกดีกว่านะครับส่วนกันกุลนะครับกันกุลก็คุยไปสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าถอยลงมา up trend ยืนได้ไม่หลุดนะครับเราคิดว่าแถวเนี้ยก็เก็งกำไรได้สำหรับตัวกันกุล ส่วนตัวของ ทริปนะครับ ทิปต้องทิปคอมนะครับทิปคอม80อ่ะโอเคนะทิปคอม80ก็ถือว่าโมเมนตัมดีนะครับเพราะว่าราคาก็เบรกตัว high เดิมขึ้นมาได้ย่อมาเส้น20ไปยืนได้ไม่หลุดอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าโอเคนะครับก็สามารถเก็งกำไรได้แต่แนวรับมันประมาณ 2.44 นะครับส่วนแนวต้านก็ 2.6 แล้วก็ 2.7 สำหรับตัวของทิปคอม80นะครับ โอเคนะครับเวลาเราจะหมดละก็ขอ2ตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับ SE นะครับ SE ขอดูนิดนึงไม่ได้ดูนานนะครับ SE เนี่ยก็จริงๆก็ถือว่ามีการเกิด Golden Cross ขึ้นมานะครับแล้วตรงนี้ราคาก็อยู่ที่เส้น 20 เมื่อเราซื้อ 0.5 ได้เนี่ยนะครับ stop loss 0.46 นะครับเป้าหมายเนี่ยอาจจะมองมา 0.6 หรือ 0.65 ผมว่าโอเคก็ถือว่าเล่นได้สำหรับตัว SE นะครับ ส่วนตัว True นะครับ True เนี่ยตอนนี้ยังเป็นแนว mean reversion อยู่คือแนวรับไม่หลุดเนี่ยก็ยังสามารถเก็งกำไรได้แต่ถ้าหลุดตรงนี้ต้อง stop ทันทีนะต่ำกว่า 10.1 เนี่ย stop ทันทีตอนนี้ Advance ก็ผมว่าน่าลุ้นมากกว่า Advance ถ้าเกิดเป็นสามเหลี่ยมแล้วเบรกขึ้นไปเนี่ย Advance น่าจะขึ้นได้ดีกว่าตัวของ True นะครับ สำหรับทิศทางในวันนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับก็กึ่ง sideway sideway up แหละสำหรับ SET Index ก็หุ้นที่เป็น sideway ก็รอๆหน่อยนะครับตัวที่เป็นก็พยายามเล่นหุ้นที่มันเป็น sideway up ไปก่อนนะครับ key สำคัญคือเส้น 20 อาจจะมีจังหวะหลุดบ้างนะครับถ้ามันกลับมายืนได้อย่างเงี้ยก็ถือว่าเล่นได้สำหรับตัวที่เส้น 20 ยังมี slope เป็นบวกนะครับ โอเคนะครับก็จบประมาณเท่านี้นะครับคำถามอื่นๆเดี๋ยวไปถามในช่วงบ่ายในรายการ Chart Perspective ได้นะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ